ยุคโควิดติดมือถือทุกคนค่ะ จะมีคนละเครื่องคนละเครื่อง
คือติดมือถือค่ะ แล้วก็แบบตามโซเชียล
ไม่สนใจใครเลย นั่งเล่นแต่โทรศัพท์
เด็กจะติดโทรศัพท์กันมากมากจนแบบจนน่าเป็นห่วง
พยายามบอกเขาพยายามเรียกเรียกเขาไม่ให้เขาเล่นอะไรเงี้ยน้องเขาก็จะไม่เข้าใจเขาก็จะแบบ ไม่พอใจหรือว่ามีการเก็บกด
แล้วแม่ต้องชาร์จชาร์จโทรศัพท์รอนะ ถ้ามาถึงจับปุ๊บมองไปแบตหมดหรืออะไรเด็กจะงอแงโวยวาย
คือเราพบว่าความทุกข์ของพ่อแม่หรือผู้ปกครองส่วนใหญ่คือทุกข์จากการที่เด็กติดเกม เด็กอยู่กับโซเชียลมีเดียแล้วเวลาพูดคุยอะค่ะ คือเหมือนกับมีความเห็นต่างทางความคิดค่อนข้างที่จะสูงมากอะค่ะ พอเราทำงานด้านเด็กเยาวชนครอบครัวค่ะ ก็คือว่าเราได้เชื่อมประสานกับทางสำนักสี่แล้วก็มูลนิธิเครือข่ายครอบครัวนะคะ แล้วก็มีเครื่องมือร่วมกันของจังหวัดที่เราเอามาใช้ก็คือเครื่องมือห้าชิ้น
ก็คือเริ่มแรกเนี่ยอยากก็จะรวมทีมรวมเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะ ซึ่งแบ่งเป็นหลายๆกลุ่มเลย เพื่ออธิบายวิธีการในการทำกิจกรรมโปสเตอร์ตัวนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้แต่ละคนนะคะไปขยายต่อเอาโปสเตอร์ตัวนี้ค่ะไปคุยหรือไปชวนคนที่อยู่ในคุ้มของเขาอะค่ะทำกิจกรรมเกี่ยวกับโปสเตอร์ตัวนั้น
ตัวเครื่องมือเนี่ยมันมันดีมันเป็นสื่อ มันเป็นสื่อที่ทำให้เราทำงานให้ตัวคนทำงานทำงานง่ายขึ้นด้วยนะสื่อเหล่านี้พอมันเอามาวางปุ๊บมันก็เกิดความสงสัยแล้วด้วยสีสันด้วยรูปการ์ตูนที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้แต่ตัวหนังสืออะเด็กๆเห็นพี่อ่านหนังสือได้พี่นั่งทำการบ้านเอาตัวเองก็อยากมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยค่ะ
อันดับแรกที่ประทับใจคือมันถูกแบ่งแบ่งแบ่งเป็นแบ่งเป็นสัดส่วนอย่างเงี้ยค่ะ เช่นสื่อสารการสื่อสารเชิงบวกการแบบให้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ถ้าคนที่ไม่ได้เรียนมาเหมือนเรา เป็นชาวบ้านทั่วไปเป็นพ่อแม่ก็น่าจะใช้ได้ไม่ยากนะ แต่ก่อนอื่นที่จะเอาไปใช้กับคนอื่น ขอลองใช้ก่อน อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวลองเอามาใช้
คือเอาโปสเตอร์มาแล้วอย่างน้อยน่ะ เด็กต้องได้บ้างอ่ะ ผู้ปกครองต้องได้บ้างป้าก็ตามจี้ เขาเย็นมา กลับมาเขาก็ชวนพูดชวนคุยแล้วก็เอาโปสเตอร์มากาง ก็บอกว่านี่เห็นไหม ในโปสเตอร์นี้เขาสอนให้หนูรู้จักทำงานบ้านนะ ไม่ใช่กลับมาถึงจับโทรศัพท์ เพราะว่าชีวิตคนเราจริงๆโตแล้วหนูต้องรู้จักทำงานบ้าน เขาก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
โปสเตอร์มันมีสีสันเนาะพอเด็กได้เห็นปุ๊บเด็กก็รู้สึกถึงว่า อยากจะทำกิจกรรมในนั้นอะค่ะเขาก็ไปนั่งอ่านแต่ละตัวค่ะพอเขาอ่านเสร็จปุ๊บเขาก็เกิดพฤติกรรมแบบอยากทำตามอะค่ะ ก็ปรับเปลี่ยนจากที่ว่าเคยเล่นโทรศัพท์ทั้งวันก็มาช่วยแม่ทำงานทำหลาย ๆ อย่างเพิ่มเติมมา มาก ๆอะค่ะ
พอมีตัวเครื่องมือที่ที่มีรูปภาพอย่างเช่นเกมติดดาวหรืองานบ้านเงี้ยค่ะ เราจะให้เขาดูรูปว่าเนี่ยคือรูปมีเด็กช่วยแม่ด้วยนะนี่แม่กำลังจะซักผ้าหนูช่วยผ้าช่วยแยกผ้าไหมหนูเก็บของเล่นหรือยังพอเขาเห็นรูปเขาก็จะทำตามรูปเพราะเหมือนกับว่าเป็นตัวอย่างคือเราจะติดทุกมุมบ้านนะคะที่เขาเห็นง่ายด้วยค่ะเหมือนกระตุ้นให้เขาว่านี่คือกิจกรรมของครอบครัวเงี้ยค่ะเขาก็จะเริ่มซึมซับแล้วหลังๆมาเขาจะทำเองโดยที่เราอาจจะไม่ต้องบอกเลย
พอได้โปสเตอร์มาเนี่ยเด็ก ดีขึ้นคือรู้จักทำงานบ้านรู้จักช่วยตอนเช้าเนี่ยก่อนไปโรงเรียนเนี่ยเขาจะช่วยเก็บขยะรู้จักปรับนิสัยพูดในเรื่องพูดเพราะขึ้นลดความก้าวร้าวลงจากพูดไม่เพราะอะไรเงี้ย
เมื่อก่อนเราจะไม่รู้ว่าเอ้ยเด็กเขาก็มีความสนใจพวกนี้เหมือนกันแต่พอมีโปสเตอร์เราก็บอกเขาเขาก็รู้สึกแบบเออเขาก็ตอบตอบตอบรับดีนะเขามีช่วยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่ก็เอามาติดที่บ้านแล้วก็ลองนั่งคุยกันดูก่อนค่ะว่าจะเอาเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไรแล้วจากตารางอะค่ะก็มีกิจกรรมให้ทำค่ะก็เราก็ลองทำดูก็จะมี ให้อาหารสัตว์ค่ะแล้วก็ กวาดบ้านบ้างซักผ้าดูแลน้องอย่างเงี้ยค่ะพาเก็บของเล่นเวลาหลังเล่นเสร็จอะไรอย่างงี้พาน้องเล่นของเล่นสร้างสรรค์ให้น้องมีความรู้อะค่ะแล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีคำพูดแบบถ้อยคำที่ไพเราะขึ้นเช่นให้พูดคะพูดขาอะไรอย่างงี้
เห็นการเปลี่ยนแปลงในระดับหนึ่งพอสมควร ก็คือว่าจากตอนแรกเนี่ยวิธีการสอนลูกหรือวิธีการทำกิจกรรมกับลูกเนี่ยอาจจะทำแบบตามความเข้าใจที่ตัวเองรู้ รู้แต่ว่ามันไม่ได้ชัดเจน แต่พอมีโปสเตอร์ขึ้นมามันมีขั้นตอนให้เราเห็น มันมีกระบวนการให้เราเห็น แล้วก็ทำตามกระบวนการนั้นๆ พร้อมกันนั้นก็มีคนไปช่วย หนุนเสริมหรือช่วยอธิบายเพิ่มทำให้เขามีความเข้าใจเพิ่ม
แปลกใจเหมือนกันเนาะเราไม่คิดว่าเครื่องมือที่มันเป็นกระดาษที่แบบคล้ายๆกับมันเป็นเครื่องมือเหมือนกับทำให้ชีวิตช้าลงอ่ะมันจะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงหรือเป็นเครื่องมือในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคนในครอบครัวได้
ถ้าทุกครอบครัวได้มีโอกาสใช้เครื่องมือนี้เราคิดว่ามันจะลดลดช่องว่าง ของบรรยากาศความห่างเหินในครอบครัวได้แล้วก็จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการทั้งทั้งตัวของผู้ปกครองแล้วก็ตัวเด็กอะค่ะทำให้เขาได้มีอะไรทำร่วมกันได้ได้เข้าอกเข้าใจได้จูนกันได้มากขึ้นค่ะ
มันเหมือนช่วยสื่อสารได้ง่ายกว่าเราพูดกันเองค่ะ
บางทีเราก็คิดออกไม่หมดว่าเราต้องทำอะไรพอมีโปสเตอร์อย่างน้อยคือเสนอแนวคิดให้เราว่าเอ้ยเราต้องทำเป็น step อย่างนี้นะมันมีหลักมีขั้นมีตอนให้เราเดินตามอะค่ะ
ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันชิดใกล้ชิดกันขึ้นแบบรู้สึกว่าเข้าใจกันขึ้นรักกันขึ้นอะไรประมาณนี้